เฮ้ย มารู้ช็อปร้านน่ารักน่ารักที่มีบริการรับเติม Robux กดผลปีศาจกับ game pass ใน map Blox Fruits map King Legacy และยังมีบริการอื่นๆอีกมากมาย สนใจเนี่ยลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ โอ้ยโย hello guys what's up dude โอเคครับคนครับก็อยู่กับผม TONMAI จากช่องต้นไม้สตูดิโอเองนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมเชื่อได้เลยนะครับว่าหลายๆคนเนี่ยอาจกำลังจะแก้ไขปริศนาคันโยกกันอยู่ใช่ไหมคือพอเวลาเราดึงคันโยกเสร็จปุ๊บห้องในการทำเผ่า v4 มันก็จะเปิดให้เข้าใช่ไหมครับอ่ะผมก็เชื่อเลยว่าหลายๆคนเนี่ยกำลังหาเกาะลับกันอยู่ใช่ไหมในตอนนี้ ซึ่งหลายๆคนก็อาจจะเจอเกาะลับแล้ว แล้วก็ได้มองพระจันทร์ไปแล้วในคืน full moon นะครับ แต่ทำไมพระจันทร์มันถึงไม่เรืองแสง ในคลิปนี้เนี่ยผมก็เลยจะมาอ่าแก้ความสงสัยให้กับทุกคนก็แล้วกันนะครับ ปนๆกับข้อแนะนำเนาะเอออะไรประมาณเนี้ยว่าผมทำยังไงแล้วมันได้นะครับ สมมตินะครับทุกคนสมมุติว่าในตอนนี้เนี่ยผมยืนอยู่บนเกาะลับนะครับ แล้วก็สมมุติว่าคืนนี้เนี่ยเป็นคืน full moon นี่ครับทุกคนเราก็มองพระจันทร์ได้เลยครับ ในการที่เราจะมองพระจันทร์แล้วชัวร์ที่สุดเนี่ยผมแนะนำว่าให้เปิด shift lock ครับทุกคนครับ เปิด shift lock แล้วเอาไอ้สามเหลี่ยมเนี่ยชี้ไปที่พระจันทร์ครับ แบบนี้ แล้วก็เปิด skill เผ่าครับ อ่าผมแนะนำว่าให้เมาส์เนี่ยอยู่บนดวงจันทร์ตลอดเวลานะครับ ถ้าเกิดว่าทำรอบแรกแล้วไม่ได้เนี่ย ให้ทำแบบเนี้ยวนไปเรื่อยๆครับ ซูมเข้าซูมออก ซูมเข้าซูมออกอะไรเงี้ยครับ ลองดูเนาะ อ่ะก็นี่ครับ รอบแรกอาจจะไม่ได้ เดี๋ยวรอบที่สองครับ รอบที่สอง skill เผ่า cooldown เสร็จปุ๊บ เราก็สามารถกดได้ต่อเลยครับ เนี่ยแล้วก็เอาไอ้เนี่ยครับไอ้ shift lock ของเราเนี่ยวางไว้บนดวงจันทร์ตลอดนะ อ่า แล้วก็เนี่ยครับ อย่างเงี้ย ซูมออกบ้างซูมเข้าบ้างอะไรเงี้ยครับ ก็น่าจะได้แล้วนะครับทุกคนครับ ซึ่งผมอะตอนแรกอะผมกด skill เผ่าอย่างเดียว แล้วก็มองพระจันทร์แบบนี้นะครับ มันไม่ได้นะครับทุกคนผมกดไปทั้งหมด ห้ารอบ จนรอบสุดท้ายเนี่ย ผมเปิด shift lock ครับ แล้วก็มองอย่างนี้ แล้วก็ซูมเข้าไปหน่อยนึง แล้วก็เปิด skill เผ่าครับ แต่ผมก็ไม่ได้เอาเมาส์ออกจากดวงจันทร์เลยนะทุกคน อืม ผมก็เลยทำได้ครับ ใครที่ทำไม่ได้เนี่ยหนึ่งเลยลองเปิด shift lock แล้วก็เอาเมาส์วางไว้บนดวงจันทร์ตลอดเวลา แล้วก็เปิด skill เผ่าวนไปเรื่อยๆครับ แล้วก็วิธีที่สามครับ ลองซูมเข้าซูมออกดู อ่ะ ทั้งหมดเนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะครับ อ่าที่ผมทำได้ก็เพราะแบบนี้แหละ ใครที่ทำไม่ได้เนี่ยลองเอาวิธีผมไปใช้ดูได้นะครับ แล้วก็อาจจะมีคนสงสัยนะครับว่าถ้าสมมุติว่าผมเนี่ยมองดวงจันทร์เปล่งแสงแล้ว เก็บฟันเฟืองแล้ว แล้วถ้าเกิดว่าหลุดหรือว่าเออเกิดอุบัติเหตุอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ ผมเนี่ยจะต้องไปมองดวงจันทร์ใหม่ไหมนะครับ มีคนบอกผมว่าไม่ต้องนะครับทุกคนครับ เราสามารถที่จะไปดึงคันโยกได้เลย แล้วก็อาจจะมีอีกข้อสงสัยหนึ่งนะครับว่าพี่ครับ แล้วถ้าเกิดว่าผมเก็บฟันเฟืองแล้ว มันเช้าแล้วอะครับ แล้วผมไปเกาะต้นไม้ไม่ทันอะเนี่ยเกาะต้นไม้เนี่ยครับ ถ้าผมไปไม่ทันอะผมจะยังดึงได้อยู่ไหมคำตอบก็คือดึงได้นั่นเองนะครับทุกคนครับ เราสามารถดึงได้ตามปกติเลย แล้วก็วิธีในการหาเกาะลับเนี่ยนะครับ ถ้ายังไงเนี่ยเดี๋ยวผม อ่าสอนให้อีกคลิปหนึ่งก็แล้วกันนะครับทุกคนครับว่าหาเกาะลับยังไงให้มันเจอแบบง่ายๆเนาะโอเคครับทุกคนครับทั้งหมดเนี่ยก็จะมีประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับผมไปแล้วครับบ๊ายบาย
やぶれかぶれのやぶ医者が竹やぶの中へすったこらさ。やぶから棒にすったこらさ。やぶれたらぶれてもってすったこらさ。やぶれかぶれのやぶ医者が。